สวัสดีค่ะ เชฟลี่ พรชนันท์พัฒนาปัญญาสัตว์จาก MasterChef ประเทศไทยซีซั่น4 ค่ะ ที่จริงแล้วลี่รู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ เพราะว่าคุณยายของลี่ค่ะเป็นแม่ค้าขายขนมเก่าที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ คุณยายชอบทำพวกข้าวต้มมัดลอดช่องให้ลี่ทานบ่อยๆ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราชอบทานนะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มชอบทำค่ะ แต่ว่าพอคุณยายเนี่ยทั้งทำอาหารให้ทำขนมให้ เราก็รู้สึกว่าเราอยากเก่งแบบคุณยายบ้าง ก็เลยชอบทำอาหารตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะ ที่จริงแล้วลี่เลือกไปเรียนเชฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือเป็นประเทศอันดับต้นๆค่ะ ในด้านการทำอาหารแล้วก็การทำขนมแถมเขามีวัฒนธรรมที่ค่อนข้างหลากหลาย เชฟเนี่ยมาจากหลายประเทศอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ บวกกับว่าลี่อยากฝึกงานที่นั่นด้วย แล้วก็อยากมีงานทำที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่นั่นเลยค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกค่ะ กว่าจะมาเป็นเชฟมืออาชีพได้เนี่ย แต่ละคนเขาเจอปัญหากับอุปสรรคที่แตกต่างกันออกไปเลยนะคะ บางคนเริ่มจากการเป็นพนักงานทำความสะอาดในครัว รองกุ๊ก รองเชฟ เชฟใหญ่ เชฟขนม หรือแม้กระทั่งผู้จัดการร้านอาหารก็มีค่ะ ในแต่ละตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเขามีการจัดการแล้วก็บริหารอุปสรรค แล้วก็แก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปค่ะตลอด 15 ปีที่ลี่อยู่ในวงการเชฟมาค่ะ ลี่ขอแยกอุปสรรคที่ลี่เจอเป็น 2 ส่วนหลักๆละกัน จากปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกค่ะ ปัจจัยภายในคืออะไร ก็อย่างเช่นการควบคุมลูกน้องในทีม การควบคุมมาตรฐานของอาหาร คุณภาพอาหารให้เหมือนกันในทุกๆวันค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องทักษะส่วนบุคคลที่ต้องมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอส่วนปัจจัยภายนอกที่เจอเนี่ยก็คืออย่างเช่นราคาของต้นทุนของสินค้าที่มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์โลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิษเศรษฐกิจ หรือว่าเรื่องภัยพิบัติธรรมชาติสงครามค่ะ ที่สังเกตเห็นได้ชัดๆเลยคือราคาของน้ำมัน ไข่ไก่ นมสด ช็อกโกแลต แล้วก็ อื่นๆมากมายเลยค่ะ ที่เห็นได้ว่ามีการปรับตัวขึ้นแบบสูงมากๆเลยเมื่อเทียบกับปีก่อนๆค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่โควิดค่ะ แล้วก็ food trend ค่ะ เราต้องคอยอัปเดตอยู่สม่ำเสมอค่ะ คอยรู้จักที่จะเรียนรู้ปรับตัวเรียนรู้ที่จะแก้ไขให้ตรงจุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ เพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยไปต่อได้ แล้วอุปสรรคเนี่ยยังสอนให้ลี่รู้ว่าลี่ต้องมีความพยายามและอดทนมากๆเลยนะ ถ้าลี่ย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่ลี่เป็นเชฟค่ะ ถ้าลี่เลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็เดินออกมาเลยขี้เกียจทำมาแล้วแบบคนดูถูกเยอะจังว่าเราไม่สามารถเป็นเชฟได้ เราไม่สามารถทำอาหารได้ ถ้าลี่เลือกยอมแพ้ตั้งแต่วันนั้นค่ะ วันนี้ก็คงไม่มีเชฟลี่ MasterChef หรือเชฟลี่ที่ผลิตสื่อคอนเทนต์ดีๆ ลงช่อง Food Clinic ค่ะ แล้วอุปสรรคเนี่ยยังสอนให้ลี่รู้ว่าลี่อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเป็นอันขาดค่ะ การที่เรามีความรู้ติดตัวมากๆ มันเหมือนเป็นอาวุธข้างกาย เราจะมีโอกาสในชีวิตเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการเข้าถึงข้อมูลสมัยนี้ค่ะง่ายกว่าสมัยก่อนมากๆ ที่เรียนแค่จากในหนังสือในห้องเรียนค่ะ เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้และฝึกฝนได้ค่ะ EWE เนี่ยเปิดโอกาสให้สำหรับคนที่รักในการเรียนรู้ ต้องการเติบโตในหน้าที่การงานค่ะ หรือมองหาทักษะใหม่ๆ จากอาชีพใหม่ๆ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องจบสายตรงจากอาชีพนั้นเลยนะ ก็สามารถเข้ามาเรียนเข้ามาฝึกตามหลักสูตรมาตรฐานของอาชีพนั้นๆได้ค่ะ ในแพลตฟอร์มเนี่ยมีให้เลือกมากถึง 1,000 กว่าหลักสูตรเลยค่ะ หรือถ้าใครบอกว่าไม่ได้จบตรงจากที่ไหนเลย สามารถเข้ามาเรียนได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ ทาง EWE เปิดโอกาสให้กับทุกคนค่ะ ได้เข้ามาเรียนได้เข้ามาฝึก และเมื่อจบออกไปค่ะ มีวิชาชีพเฉพาะทางติดตัว มีใบรับรองเพื่อไปยื่นสมัครในบริษัทชั้นนำต่างๆ เลยค่ะลี่อยากจะบอกว่าบริษัทชั้นนำสมัยนี้ค่ะ เขาไม่ได้มองหาคนที่จบสูงอย่างเดียวเลยนะทุกคน เขามองหาคนที่มีความรู้เฉพาะทางค่ะ แล้วก็รู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่เรากำลังทำค่ะ คนเหล่านี้แหละค่ะที่จะมีโอกาสที่จะได้เปรียบ แล้วมีโอกาสที่จะเติบโตในหน้าที่การงานค่ะ เรียกได้ว่า EWE เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกระดับการศึกษาเลยค่ะ หนึ่งในปัญหาที่เจอค่ะเวลาคนยื่นใบสมัครมาคือเขียนเรซูเม่มายาวมากๆค่ะไม่ว่าจะจบที่ไหนมีทักษะอะไรเคยฝึกงานที่ไหนมาแต่พอเรารับเข้ามาทำงานจริงๆค่ะไม่สามารถทำได้ตามที่ทักษะที่ตัวเองระบุไว้เลยค่ะเราซึ่งเป็นผู้ประกอบการก็ต้องเสียเวลาในการฝึกอีกแล้วทางกลับกันสำหรับผู้สมัครงานเองค่ะก็ไม่ผ่านโปรแล้วก็ต้องเสียเวลาไปหางานใหม่สิ่งที่ผู้ประกอบการหรือว่าลี่เองค่ะต้องการจริงๆคือคนที่จบเฉพาะทางมาจากด้านนั้นเลยให้เขารู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่เขาทำแล้วถ้ามีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยมารับรองด้วยว่าเขาผ่านการฝึกฝนที่ไหนมาเขาเรียนจบที่ไหนมาหรือมีทักษะต่างๆอะไรมาก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการค่ะซึ่ง EWE Platform ค่ะเขามีฟังก์ชันที่เรียกว่า e-portfolio ค่ะ e-portfolio เนี่ยเหมือนกับแฟ้มผลงานออนไลน์ให้คนที่สมัครงานเนี่ยคอยอัปโหลดอัปเดตข้อมูลส่วนตัวต่างๆไม่ว่าจะจบจากที่ไหน คุณมีทักษะอะไรเคยฝึกงานที่ไหนมาบ้าง สามารถอัปโหลดเข้า e-portfolio ได้หมดเลยค่ะ อย่างเช่นนะลี่ต้องการหาผู้ช่วยเชฟด้านขนมค่ะลี่ก็แค่เข้าไปใน EWE platform แล้วหาคนที่ matching กัน สมมติว่าเขาผ่านการฝึกฝนด้านขนมมาลี่ก็ติ๊กเป็นข้อๆได้เลยค่ะ แล้วก็รับเข้ามาทำงานเผลอๆนะ พอเขาเข้ามาทำงานจริงๆค่ะลี่แทบไม่ต้องเสียเวลาในการฝึกฝนเขาเลยค่ะ เพราะเขามีทักษะเฉพาะตัวอยู่แล้ว เขาสามารถทำงานได้เลย แล้วในทางตรงกันข้ามเนี่ยสำหรับผู้สมัครงานก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้งานที่ตรงทักษะมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ การ upskill หรือ reskill ค่ะ เปรียบเหมือนอาวุธข้างกายของตัวเราค่ะ การที่เราไม่หยุดพัฒนาทักษะที่เรามีเนี่ยมันจะยิ่งช่วยเพิ่มโอกาสในชีวิตมากๆค่ะ เราอยู่ในยุคที่ปัจจุบันคนเก่งเยอะมาก แล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างแย่ค่ะ เงินทองหายากมากยิ่งขึ้น แล้วก็อยู่ในยุคที่การแข่งขันสูงค่ะ การที่เรามีคุณวุฒิวิชาชีพ จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยมันจะเหมือนเป็นใบเบิกทาง ให้เราสามารถไปต่อยอดเข้าทำงานในบริษัทต่างๆ ได้ค่ะแล้วยิ่งมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมารับรอง ว่าคุณจบการฝึกที่ไหนมา คุณมีทักษะชำนาญด้านอะไรค่ะ มันจะยิ่งเพิ่มโอกาสในการทำงานในที่ดีๆ ได้ค่ะลี่อยากจะบอกว่า EWE Platform นะเขาตอบโจทย์ทุกๆ ข้อมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกระดับการศึกษาเข้ามาฝึกฝน แม้คุณจะไม่ได้จบตรงจากสายนั้นค่ะ แต่คุณมีใจรักในบางอาชีพ แม้ว่าคุณจะไม่ได้จบมา คุณก็สามารถเข้ามาฝึกฝนได้ค่ะ ถ้าคุณมีความพยายามมีความอดทน เรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหา เรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ตรงจุด แล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะ ความสำเร็จเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะสำหรับคนที่อยากเป็นเชฟค่ะ สามารถมาอบรมหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทยของ EWE Platform ได้เลยค่ะ โดยในหลักสูตรผู้ประกอบอาหารไทย ทุกคนจะได้เรียนรู้การทำอาหารตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับมืออาชีพเลยค่ะ และหากใครค่ะที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบทำอะไร หรืออยากทำอาชีพไหน สามารถเข้ามาลองเล่นฟังก์ชัน Learning and Career Guidance เพื่อค้นหาทักษะที่ชอบ และอาชีพที่ใช่ได้ค่ะ และที่สำคัญเลย EWE Platform เขายังมี e-คูปองสำหรับส่วนลดในการเรียนหลักสูตรทั้งหมดนี้ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปลองเล่นหรือใช้งานได้ที่ www.ewe.go.th ค่ะ